Blackwell Let's sing along together ไปเลย
ปีน
ขี้กับมึงไอ้สัตว์กูกดแล้ว
ยังได้อะ
ปวดขี้
ลิงแม่งมาอินเตอร์ว่ะ เนี่ย มันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า
Ladies and gentlemen
ไอ้รอบนั้น
ได้ไม่เป็นการนอนปลอดภัยเกิดขึ้นนะ
เพื่อนเพื่อน หลุดว่ะ
เอา
รอโยก็ได้รอ
ไอ้สัตว์รีปะรีปะไม่รีไม่รีเล่นต่อเลย
อีเล่นเลยสัตว์
ได้เลย
ดีเลย
ไม่ชนะได้
ชิบหายคนโหดหลุดอ่ะ
นะ
จะเล่นเคมอกับเขาดีกว่าไม่เล่นดีกว่า
ไอ้เจ๊โก้ดังเหมือนกันนะโก้
บ๊ายบายเพื่อน
ไม่เป็นไร
เออเลย
ไม่เป็นไร
บ๊ายบาย อะไร
Welcome to the club Let's sing along together
หนึ่งคน
ดีมาก
สามแยก
พอได้
สามแยก
L M N O P
โอ้
สามแยกมีสไนหนึ่ง
ใช่ก็อุ้ยลิง ลิงโหดเว้ย
ถามว่ารักมันก็ ไปแล้ว
เอ้าแค่หลุดเหรอ
แท่นอีกตัวแท่นอีกตัว
เอ๋อโอ้
โอ้โห สามแยก
สามแยกสอง
สองมีสไนหนึ่ง เขาที่เห็นนะ
อินไม่ดีนะ
เฮ้ยใจเย็นแน่ใจเหรอ
ต้องไปช่วย
เป็นไรมากวะเนี่ย
เออ
สไนคนสุดท้ายสไน
โดนโดนนัดหนึ่งโดนนัดหนึ่งนี่
เฮ้ย
เขาเรียกว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ล้อมไปหมดแล้ว
ไอ้โก้ที่มึงแชร์นี่สุดยอดมาก
ไม่ล้ออันนี้ลุง อันนี้ไม่ล้ออันนี้ลุง ก็ไปดูแท่นหน่อย
อัปเดต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สามแยกเหรอ
สามแยกช่วยด้วยสองสาม
อ้าว
ลอยไปตามลม
สามแยกหนึ่งตัว
สามแยกสามแยก
สามแยกตัว
โอ้ยสัตว์ติดกำแพงไอ้เชี่ย โดนข้าวไป
เฮ้ยแท่นหลุดมาแล้วไม่เห็นหรอ
เอ แล้วเอแล้วไปดิ ไปดิเดี๋ยวมันวางอืม
อืม
สามแยก
เลือดกู
ยังไม่
เฮ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ
แป๊บระเบิดเว้ยโอ้หมาหนึ่งตัวโดดลงมาขับรถโอ้ยเรียก
โอ้โหเชียร์แท็ก
เรียกเลย
ระเบิดหมดไอ้สัส
บอกแล้วแค่นี้หนักนะเว้ยไม่ธรรมดา
ปล่อยจรวดทั้งเลย
เฮ้ยเดี๋ยว กูเลือกคิดทำไมได้ โอ เอ วะชิบหาย
อะไรที่หวังมันก็พังไปนานแล้ว
แนวคิด
ถูกว่ะเหี้ยลั่นลั่นช้ามากเลย
เฮ้ยสามแยกหนึ่ง
ไม่ไหวว่ะกูลืมเปลี่ยนระเบิด
สามแยกใช้สไนหนึ่ง
เนี่ยบนข้าวแป๊บอยู่คนเดียว
เฮ้ยเฮ้ยสามแยก
ไอ้ขึ้นตีบนไปแล้ว
ตัวนึงแป๊บสาม
อุ้ยแท่นแท่นแท่นสุดท้าย
เฮ้ยคนนี้โหดเว้ย
กูรอเลย
คนนี้โหดนะ
กูกูหมด
โดดเลยแป๊บเดียวเลย
เออลอยสัส
ไม่ต้องวัดกับมันไม่ต้องวัดกับมันเอาแป๊บนอกไม่เห็นตัวนอก
อะไร โดดให้มันยิงแล้ว
เสียงบ้านใครวะเบาๆดิไม่ได้ยินเสียงเกมด้วย
เข้าบีแล้วไปเข้าบีแล้วเข้าบีแล้วเอาหลังแล้ว
เสียงหน่อยก็ได้ปิด เสียงบ้านใครวะ ไอ้เติ้ล
บ้านใครวะกดเดี๋ยวมาดู
อีโต้อีโต้
กูรู้แล้วบ้านใครบ้านไอ้เติ้ล
เอาอีโต้เลย
เติ้ล เติ้ลไหน
ไปบ้านบ้านเออบ้านเติ้ล
คุณไอไอเหี้ยเติ้ลใช่ไหม
เออเป็นเสียงมากแล้ว
มันลงไปแล้ว
เฟสเฟสเฟสสวย
สวย
สวยที่สุดเลย
ไม่ใช่ปิ่นนะที่สวยอะ
เติ้ลอยากมีเรื่องว่ะ
<laughs>
Bomb defused.
ลิงดูสกอร์ดิลิง
Mission success.
โอ้ อืออือ
คงจะ เธอคงจะทำมัน
ไอเหี้ยมาทำไมนี่ทำไมมามีบนหมดเลยเนี่ย เอ้าไอเติ้ลมึงผิดที่แล้วมั้งไอเติ้ล
อาโก้งั้นดูลึกไว้
เติ้ลมึงไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
มาเหรอ
ซีเรียสไอ้สัส ใครใครใครดูบั๊กอ่ะอ้าวไม่มีไม่มีใครดูบั๊กอีกหาย
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บยาวเจ็บโดนระเบิด
มีใครดูบั๊กไหมเนี่ย
ดูอยู่บักอ่ะ
พอแล้วให้ลิงเก็บคนเดียวไป
Headshot.
สามแยกตายแล้ว
แม่มันอาจจะเป็นเคมอตายนะ
ขอโทษ
ปาสโมกทับไว้
มันอยู่ไหนอ่ะ
ตัวนี้ไหนวะฐานแน่เลยอุ้ยสามแยกสไน
อยากอ่า มันอยู่คู่ใช่ไหมมันอยู่เป็นคู่ใช่ไหม
เอองั้นเราก็อ้อมหลังดิรออะไร
ไม่รู้อะ อย่าอย่าตายนะเว้ยอย่าตายนะ อ้าว
ไอ้สัตว์เฮ้ยบ้านตัวหนึ่งเฮ้ยบ้านตัวไหนได้สวย
พูดปุ๊บตายเลย
บ้านตัวท้ายเล่น
ไปแป๊บ จบ
เอ้ยอยู่ เออ
เอาเมื่อกี้กูหลอนเหรอวะได้ยินเหมือนเสียงแยกคู่อยู่บนหัวอยู่บน
ปีเล่นยาเกินขนาดเลยไง
หุย
มึงดูวิธีการคุมบีบนนะครับ เยี่ยขึ้นไม่ได้วะ นี่ วิธีการคุมบีบน
พ่อมึง
แป๊บอย่าไปหน่อยดิแป๊บ
อ่าอ่าอ่า ขึ้นมาดิ
ไอ้เหี้ย
โก้มา
เฮ้
อุ้ย
โอ้ยห้องเอห้องเอห้องเอ
โก้สามแยกไหวเปล่าไหว
ไว้
อ้าวกูจะลงมา
งานตัวท้ายไอ้ดาวแม่งดิ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหลาเหลาเหลาดิสไนด์นั่นน่ะ
ใจมาแล้วจ้า
อุ้ย
อุ้ย
ไปเอามาดิแป๊บ โอ้โหแป๊บผ่านกำแพง
แป๊บแป๊บ
เออเดี๋ยว
อุ้ยเหี้ยแม่งไม่ตาย
เฮ้ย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 
ไอ้ฮะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เดี๋ยวไอ้สัตว์เอ้ย
เออ ชิบหาย
เรียบร้อยเรียบเลย
ไอ้เหี้ยมันไม่ตายไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย เดินผ่านตายห่าหมดเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยเหลาตายห่า
โอ้เกือบโดนหัวแล้วอ่ะอีโต้กู
หัวร้อนเกมซะอีก
อีโต้บวยบินอีโต้บวยบิน
เจ้าของต้องสิ้นชีพ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตายหมดเลย
ค้างแป๊บนึงเพื่อน ค้างว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยพ่อมึง
อุ้ย เจ็บ
โอ้ shit
กูนึกว่ารอดไอ้ห่า
โอ้ยอะไรโอ้ยแท่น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 
กูนึกว่ารอดแล้ว
โก้อย่าตายนะมีบอมหายนะอย่าตายนะโก้
ลิงทำอะไรเนี่ยลิง
เอ้ย
สวย
อุ้ย ระเบิดมาอีกลูกแล้ว
เอ็มฆ่าแล้วบอกด้วย
โก้มึง
ก็ไปวัดกับสไนไปก็
โอ้ยแท่นแท่น
แท่นแท่นแท่น
เข้าเอแล้ว
สวยลิง
อืม
อุ้ย
ไอ้อืมเดี๋ยวแป๊บ
โอ้ลิง เอ๊ะ
เข้าเอแล้วก็เข้าเอแล้วก็
ปาระเบิดยัดดิยัดเลยยัดระเบิด
Bomb has been planted.
อุ้ย
เฮ้ยเหลาเหลา
เออ
ก็บอกว่าเลือดเหลือเก้า
เฮ้ยสามแยกก็มา
ไอ้เหี้ยคนทำอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยหนึ่งสามว่ะ
โอ้ immortal อ่ะลิง immortal อ่ะ
Immortal
Bomb defused.
ว่ามีกู้ไว้ด้วย
Immortal
Immortal
Mission success.
เนี่ยไม่มีใครดูอ่ะเนี่ยแท่นไอ้บีบันอ่ะปินดูอ่ะ
ดูอยู่
จะรอปาก มึงดูไว้นะเต้นไอ้สัส
วางระเบิดอ่ะ
มีว่าลิน
เฮ้ยแท่นมาแท่นมาตัวหนึ่ง
เก็บตังค์
ตาย
อ้าว
เฮ้ยมันวางแล้ว
วางไหน
ทำการแลกปลาทำการแลกปลา
จัดไป
Blue team win.
อ่ะ
อ้าว
โก้ หรือโก้ครับ
กูโกรธมึง
โกรธโกรธ
<laughs>